สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า เฮ้อเฮ้อเพอเวอร์เกิบ ข่าวล่ามาแรงแซงทางโค้งเจ้าค่ะ ตาชาญยายสมควรออกมาพูดแล้ว ขอเท้าความไปนิดนึงเจ้าค่ะ เพื่อมีคนเพิ่งเข้ามาชมข่าวลุงพล จากกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ เด็กน้อยอายุ3 ขวบ เหตุเกิดที่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนกระทั่งไปพบศพกลางป่า บนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน แต่ก็ยังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ และเรื่องราวมันบานปลายมาก็เพราะว่า หลังจากนั้นเมื่อลุงพลได้รู้ว่า แม่ของน้องชมพู่สงสัย ลุงพลก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าแม่ของน้องชมพู่จะคิดแบบนี้ จึงประกาศตัดญาติ เรื่องราวมันก็เริ่มบานปลาย เพราะต่างฝ่ายต่างออกมาแฉกันไปมา และเรื่องราวดังกล่าวก็มีชาวโซเชียลจำนวนมาก เกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับ และเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำแน่นอน ดูสภาพเขาสิ ดูสภาพเรา เบิงเขาเบิงเขากะจะเอาเขาเข้าคุกสวยๆ เขาดันมาดังเสย เฮ้อเฮ้อเพอเวอร์เกือบ จากเหตุการณ์ดังกล่าว มันก็เลยทำให้คนทั้งประเทศได้รู้จักชื่อลุงพลและป้าแตนแห่งบ้านกกอก กลายเป็นวิกฤตที่พลิกโอกาสให้กับทั้งลุงและป้า ถึงขนาดกับว่ามีแฟนคลับทั้งไทยและเทศ ยอมทุ่มเงินสร้างบ้าน ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านให้ ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหมู่บ้านที่เคยเงียบๆ ตอนนี้ก็มีชีวิตชีวาขึ้น มีตลาดน้อยเกิดขึ้นที่หน้าบ้านลุงพล มีทัวร์มาลง ผู้คนทั่วสารทิศมาเยี่ยมมาเยือนลุงพล พ่อค้าแม่ขายก็มีรายได้ ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ต่อมาในโลกโซเชียลก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า หลังจากที่ลุงพลกับป้าแตนเริ่มมีรายได้เข้ามา ทั้งคู่ก็ได้ให้เงินพ่อแม่ คนละ 20,000 บาท ถึงแม้ว่าตาชาญกับยายสมควรจะไม่ยอมมาขึ้นบ้านใหม่ก็ตาม โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่า ลูกนอกคอกเอาเงินมาให้ ก็ระวังเหล่าลูกในคอกเอาไปแดกหมดนะ ตายายฝากไว้ให้คิด ล่าสุด ตาชาญกับยายสมควรก็ได้ออกมาโต้กลับแล้วว่า ลุงพลกับป้าแตนนั้น ไม่ได้ให้เงินแม้แต่บาทเดียว เอาละเด้อบาทนี่ มางงแทละบาทที่นี่ เรื่องราวความจริงจะเป็นเช่นไร เหลือจากปากป้าแตนอีกคนหนึ่งเด้อเจ้าค่ะ อย่าปากแห้ง มาจอบเบิ่งโพสต์ของคุณแม่สาวิตรีกันนะมื้อนี้เพิ่นโพสต์ว่าจังใดแน่ ปาดก็มีข้อความเพิ่นมาเด้ เพิ่นโพสต์ว่า ก็พวกคุณเป็นดารา เราควรยอมรับตำแหน่งบุคคลสาธารณะ ด้วยเหตุการณ์เสียสมาชิกในครอบครัวอย่างนั้นหรือ ชีวิตถูกถ่ายทอดโดยไม่ได้รับอนุญาตชีวิต เป็นของเราแค่ลมหายใจเท่านั้นปาด คุณแม่ไปเรียนปรัชญาชีวิตมาบ่ฮึ ข่อยคืออ่านแล้วบ่เข้าใจ ต้องอ่านถึง3รอบถึงจะตีโจทย์แตก หรือว่าข่อยปึก เฮ้อเพอเวอร์เกือบ FC ทางฝั่งคุณแม่สาวิตรีก็มีเข้ามาเม้มให้กำลังใจ คนแรกบอกว่า แม่อดทนนะครับ ถ้าคนเขามีจิตสำนึก ควรที่จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร แล้วคุณแม่ก็ตอบเม้มไปว่า บางครั้งแม่ก็คิดว่า แม่อดทนเกินไปค่ะ จนคนอื่นคิดว่าเราเจ็บไม่เป็นพะนาพะนะเพอเวอร์เกือบ FC คนต่อมาก็มาเม้มว่า ทุกอย่างปล่อยให้เวลาและกรรมตามมันนะ แม่ยังยืนยันเคียงข้างแม่ตลอดไปนะ กอดกอดกอดค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณแม่สาวิตรีค่ะ สรุปสุดท้ายและท้ายสุด สรุปเอาเป็นว่า ข่อยบ่ฮู้ข่อยบ่เห็นข่อยนอนนะข่อยงงข่อยขอลาก่อนจ้า เฮ้อเฮ้อเพอเวอร์เกือบ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ